เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา คำบางคำต้องการคำตอบ แต่คำบางคำยิ่งใหญ่กว่านั้น เพราะคำคำนี้ที่รอมาเนิ่นนาน ว่าสักวัน จะได้เจอ เขาเป็นใครไม่เคยจะรู้ เขามองดูช่างธรรมดา และคำบางคำที่เอ่ยออกมา นั้นแสนจะธรรมดา
ผู้ใหญ่ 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 ผู้ใหญ่
อ้าว
สวัสดีค่ะผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เจอตัวจริงเสียงจริง
ว่า
เดินตามเลือกสวนไร่นามาถามเขามาตลอด
ว่า
ว่าผู้ใหญ่อยู่ไหน
อ๋อ
อืม ผู้ใหญ่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
อ๋อกำลังเก็บเก็บวัชพืชในดงเผือกหน่อย
ลงเผือกไปฟังเมื่อกี้นะเป็นหาผู้ใหญ่มานะมันก็บอกชาวถามเจ้าบ้านบอกผู้ใหญ่ผู้ใหญ่พสิทธิ์พสิทธิ์พสิทธิ์ผู้ใหญ่พสิทธิ์เจริญผลเนี่ยอยู่ที่ไหน
มัน อ่า
เขาบอกว่าผู้ใหญ่พสิทธิ์หมู่บ้านอะไรหมู่บ้านลางอีเมยก็บอกใช่ก็หมู่บ้านลางอีเมยเขาบอกว่าเฮ้ยไม่รู้จักนะ
อืมอืม อืมเขาเขารู้จักแต่ผู้ใหญ่พา
เขาบอกว่าไม่รู้จักผู้ใหญ่พสิทธิ์ อ๋อ
<laughs>
เห็นไหม
เพราะว่าเป็นชื่อที่พ่อแม่เรียกมาแล้วแต่ก่อนเนี้ยมันชื่อพาสิทธิ์แล้วอยู่ๆมาเนี่ยชื่อทางทะเบียนบ้านมันเปลี่ยนไปเหลือเหลือสระอาหายไป
เหรอ
ก็เหลือแต่พสิทธิ์พสิทธิ์
ก็กลายเป็นเขารู้จักผู้ใหญ่พาผู้ใหญ่พาโอ้โถ
ครับผม ก็จะรู้จักกันในนามของผู้ใหญ่พา
เราก็ไปเรียกชื่อจริงพระสิทธิ์พระสิทธิ์แหม หาตรงนั้นเนี่ยโอ้นี่แหละค่ะผู้ใหญ่พระสิทธิ์เจริญผล
ครับ
<laughs> ผู้ใหญ่แห่งบ้านรางอีเมยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมผู้ใหญ่ที่เขาเก่งมากเลยนะคะสามารถที่จะวางรากฐานให้หมู่บ้านรางอีเมยเนี่ยโอ้โหเดี๋ยวนี้เนี่ยอยู่กันอย่างเนี่ยมีความสุขมากมีคุณภาพชีวิตที่ดีทุกคนนี้มีอาชีพแล้วก็ลืมตาอ้าปากได้นะคะผิดจากเมื่อก่อนมากเลยทำอย่างไร ไปคุยกันล่มๆดีกว่าพี่ผู้ใหญ่โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เดี๋ยวไปคุยกันว่า นะ ร้อน
กลายเป็นหนูเหน่อแล้วเนี่ย
เขาเป็นใครไม่เคยจะ
<laughs>
ผู้ใหญ่ไม่เห็นเหน่อเลย
รู้ เขามองดูช่างธรรมดา
ด้วยกันด้วยกัน มันเป็นพื้นบ้านประเพณีคนที่นี่พูดกันอย่างเงี้ย
และคำบางคำที่เอ่ยออกมา
เอาเลยพี่เรามาเริ่มกันถึงเรื่องที่ว่าเออสงสัยหน่อยนะคะพี่คะที่กำแพงแสนตรงเนี้ยที่พี่อยู่อาศัยเนี่ยค่ะเมื่อก่อนเนี่ยสภาพเมื่อก่อนเลยอ่ะดั้งเดิมเลยที่พี่อยู่เป็นยังไงคะไม่ได้เป็นอย่างนี้เลยใช่ไหมไม่ได้ดูดีอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ครับ ต่างกันมากเลยสมัยก่อนที่ที่ผม ตอนนั้นประมาณอายุเจ็ดแปดขวบของเขาก็มาอยู่ตรงนี้สถานที่ตรงนี้
ค่ะ
แห้งแล้งกันดาร
อืม
ต้นไม้แต่ละต้นนี่ก็รู้สึกว่าโอ้โหมันลำบากมากสมัยก่อนน้ำจะเวลาหน้าแล้งเนี่ยจะทานน้ำทิ้งได้น้ำสักยี่สิบลิตรนี่ต้องขี่รถไปประมาณเจ็ดแปดกิโลอ่ะ
โอ้โหตอนนั้นประมาณปีอะไรครับผู้ใหญ่
อ่าปีสองพันห้าร้อยเจ็ด ห้าร้อยแปดเนี่ยนั่นแหละเป็นเป็นเป็นฐานแห่งหนึ่งที่การทำงานของผมที่เกิดขึ้นนะนะจุด
อืม
จุดประกายให้เราเข้ามาร่วมในทำงานในของเป็นสภาพของชุมชนของหมู่บ้านเกิดขึ้นนะ
ทีนี้ปัญหาคือว่าเอ๊ะพี่อายุก็แค่สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดเองก็อยู่ในช่วงวัยรุ่นเนาะ
อืม
โอ้โหคนส่วนใหญ่ก็วัยรุ่นก็ไม่ค่อยจะมาคิดอะไรกับตรงนี้นะคะส่วนใหญ่ก็จะแบบเหมือนอยากจะมีความสุขอะไรของตัวเองอยู่ในโลกของตัวเองอะไรเงี้ยพี่ไม่ไม่ได้มีตรงจุดนี้เลยเหรอคะ
มัน โอกาสมันน้อยนะตอนนั้น จริงๆแล้วผมอยู่ในช่วงของวัยรุ่นเนี่ยมันมันเป็นวัยที่อยากรู้อยากลองอยากเรียนมากกว่า
อืม
เราก็เลยใช้วิธีว่ามาเรียนกับ อืมเรียนรู้กับชีวิตเรียนรู้กับตัวเองที่ที่มันจะต้องใช้กับชีวิตประจำวันอ่ะนะ
อืม
ก็เรียนรู้กับอาชีพเรียนรู้ศึกษากับตัวเองมาว่าเราจะเปลี่ยนแปลงอย่างไรทำยังไงให้ชีวิตครอบครัวเรามันดีขึ้นหลังจากนั้นแล้วเนี่ยก็เลยได้รับเลือกตั้งเป็นผู้ใหญ่บ้านเอ้ยเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านมา
ดีขึ้น รู้สึกอ๋อ
ก็ก็ช่วยพัฒนาในหมู่บ้านชุมชนเอ๊ะตอนนี้พอมันมาเป็นผู้ช่วยแล้วมันก็คิด คิดไม่ออกอะมันยังทำอะไรไม่ค่อยได้ว่า เรายังอยู่ในในกรอบของลูกพี่อยู่ยังต้องให้เขาสั่งการถึงจะทำได้นะ
แต่ว่าพี่ก็ได้พัฒนาเอ่อ ที่หมู่บ้านนี้ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
อันนี้นะคะมันก็ทำให้ผู้ใหญ่พาเนี่ยค่ะก็จะขยับตำแหน่งไปเรื่อยๆจากผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวก้าวเข้าไปสู่ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกนะพี่นะพี่ทำผู้ใหญ่พี่เป็นผู้ใหญ่บ้านพี่ยังมีโครงการอะไรอีกมากมายที่พี่ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านทำอีกใช่ไหมแก้ปัญหาสังคมได้อีกเยอะ
ครับ ครับ ก็ ยังมีอีกเยอะนะปัญหาที่ต้องแก้อีกมากมายในหมู่บ้านนี้ครับ
ไป เรากินน้ำก่อนพี่ไปหิวน้ำ
ว่าสักวัน จะได้เจอ
เกษตรกรก้าวหน้าใช้คูโบต้าอยู่ดีกินดี
ร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร หนึ่งสามแปดหก ฟรีทั่วประเทศ สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
เนี่ยในรอบเดือนสองเดือนเนี้ยมันมีมันมีจุดไหนที่เรายังต้องคอยช่วยกันดูแล บ้างช่วยระวังบ้าง
ถ้าถ้ามันมีในส่วนของค่าการสนับสนุนเนี่ยถ้าเป็นไปได้แล้วผมนอกจากทำก้าไม้แล้วเนี่ยในส่วนที่เป็นที่สาธารณะเนี่ย
อ่า
ผมต้องการ
พี่ใหญ่คะช่วงที่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเนี่ยช่วงนั้นเนี่ยมีเรื่องปัญหายาเสพติดมากล้ำกลายอะไรในหมู่บ้านบ้างไหมคะ
มีเยอะอยู่แล้วคิด
มันเยอะขนาดนี้ซื้อกันหาซื้อกันได้ง่ายๆเลยเหรอคะ
ง่ายมากเลยขายของเหมือนเหมือนเราร้านขายของชำทีเดียวล่ะ
โอ้
ในยุคนั้นนี่ขายขายกันแบบนั้นเลยพอเข้ามาดำรงตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านแล้วเนี่ยมันก็ใช้วิธีการที่ใช้คณะกรรมการเข้าไปขอร้องกันช่วยกันอธิบายให้เขาฟังบ้างช่วยกันคืนคืนสังคมดีๆเนี่ยให้กับผู้เสพอะไรอย่างเงี้ย
ย ค่ะ อืมอืม
ก็ช่วยกันทำอย่างนี้มามันก็ได้มั่งเสียมั่งอะนะประสบความสำเร็จมั่งไม่สำเร็จมั่งบางครั้งก็เรียกว่าอาการย่ำแย่กันไปก็มีบางคนก็ล่าถอยกันไปในที่สุดก็มีแล้ว
อืม
เราเนี่ย
เราทำยังไงคะผู้ใหญ่
ใหม่ๆเราก็ใช้วิธีหลายวิธีนะสำเร็จมั่งไม่สำเร็จมั่งแต่วิธีหนึ่งที่ที่เราเนี่ยเจียนเจียนที่จะไม่อยากทำก็มี
อืม
เขาสั่งมาต้องเอาผู้เสพไปบำบัดเท่านั้นเท่านี้นะเท่านี้คนนะ
อืม อืม
รอบนี้ขอผู้เสพห้าราย
อืม
ส่งผู้เสพไปบำบัดห้าราย กลับมาไอ้ห้ารายก็ไม่ได้เลิกเลย
อืม
ไม่ได้เลิกนะนอกจากไม่ได้เลิกแล้วเนี่ยผู้เสพห้ารายนั้นน่ะยังไปเรียนรู้วิถีชีวิตของเขาใหม่ๆมาอีกเยอะ
อืม โอ
เช่นอ่าเดิมเนี่ยแค่แค่ย่องเบา
้ ค่ะ
รักของตามที่มันพอรักได้แต่เวลาไปบำบัดกลับมาแล้ว
อืม มีวิทยายุทธมากกว่าเดิม
เรียนรู้วิธีวิทยายุทธเยอะตอนนั้นแหละซึ่งซึ่ง ไม่เอาละ ลาออกเถอะ
อืม
เป็นผู้ใหญ่บ้านก็ทำอะไรไม่ได้ ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้เกิดประโยชน์เลยซึ่งซึ่งมันเมื่อตอนเราเป็นผู้ช่วยเราฝันนะ
อืม
ว่าถ้าเรามีอำนาจแล้วเราจะทำให้
ทำให้ได้
สิ่งที่เราฝันให้ได้
อืม
แต่พอเป็นจริงๆแล้วมันทำมันมันเจอปัญหาอย่างเงี้ย
แล้ว
เฮ้ยอยู่กับลูกเลี้ยงลูกดีกว่าไอ้ความคิดช่วงนี้ก็มันทำให้เราเนี่ย มันมีทั้งทั้งสู้แล้วก็ทั้งถอยหดหดถอยถอยแต่ก็คิดแล้วตัดสินใจกับแม่บ้านบอกว่าอ้าวทนอยู่ให้ครบปี
อืม อืม
ให้ครบหนึ่งปีแล้วไล่ลาออกเขาเดี๋ยวจะหาว่าเป็นหม้อหม้อข้าวไม่ทันดำเลยอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม อืม
ไม่ได้เรื่องใจมันไม่สู้อะไรก็แล้วก็มี อ่าน้องๆพวกที่ที่ที่ช่วยทำงานเนี่ยที่เป็นกรรมการหมู่บ้านก็นะสู้เฮ้อสู้เฮ้ออะไรเนี่ย
อืม
เราก็มาคิดคิดดูแล้วก็เลยไปดูดูรายการของพ่อหลวงอะนะ
ค่ะ
ว่าโอ้โหพ่อหลวงนี่ท่านดูแลคนทั้งประเทศเลยคนต้องหกหกสิบล้านคนท่านยังดูแลนั้นเหนื่อย
อืม
ดูดิเหงื่อหยดปลายจมูกนะเราก็คิดนอนคิดว่าเฮ้ยทำไมเราคนแค่สี่ห้าร้อยคน เราแค่นี้เรายังช่วยท่านไม่ได้เลย
อืม
เรายังไม่คิดจะทำอีกหรืออะไรเงี้ยมันมันมันคือสิ่งหนึ่งที่มันมันปลุกใจตัวเองนะ
อืม
คิดว่าอืม อ่ะลองอีกสักลองอีกสักตั้งหนึ่งสู้อีกสักพักหนึ่งเนี่ยคนลุก
เลยมีกำลังใจขึ้นมาเหรอคะ
อ่า สิ่งนี้เราก็เลยคิดว่าเราต่อสู้เถอะ
อืม
ก็ ถ้าเราต่อสู้ไปชีวิตมันก็แค่หนเดียว
ค่ะ
เราคิดอย่างนั้นนะนะ
อืม
ก็ต่อสู้ลองทีนี้มันก็เลยต้องเรียนรู้เรื่องการต่อสู้
อืม
เพราะว่าถ้าเราจะไปต่อสู้เดี่ยวๆแล้วก็ต่อสู้แบบ แบบไม่ได้วางไม่มีแผนอะไรเลยเนี่ยเราคงสู้เขาไม่ได้หรอก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดกระบวนการคิดหนึ่งที่สะเทือน
จุดแรกเลยที่ผู้ใหญ่คิดว่าอยากจะแก้ปัญหาเนี่ยเราต้องทำยังไงคะที่คิดว่าจะแก้ปัญหาของหมู่บ้านที่นี่
นี่แหละก็เลยเป็นเป็นส่วนหนึ่งที่ใช้กลยุทธ์นั้นหลอกชาวบ้านมั่ง
อืม
แล้วใช้ทุนตัวเองนะพาเขาไปศึกษาดูงานตำแหน่งต่างๆว่าไอ้หมู่นี้เขาแก้ไขยาเสพติดยังไงไอ้หมู่นี้เขาทำยังไงให้ให้ชีวิตเขามีความสุขด้วยความสำเร็จที่ที่ที่มันอยู่ได้ด้วยเศรษฐกิจพอเพียงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งซึ่งช่วงนั้นน่ะเศรษฐกิจพอเพียงของพ่อหลวงก็กำลังเริ่มที่จะออกมาใช้กันปลูกรั้วแผ่นดินทำแผ่นดินทอง
อ๋อ อืม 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 ค่ะ
ปลูกพืชสวนครัวรั้วกินได้อะไรต่างๆพวกนี้นะ
อืม
แล้วก็เลยเริ่มเอากลยุทธ์พวกนี้เข้ามาใช้กับคณะกรรมการก่อนแล้วก็ทำในวงเล็กๆก่อนดูแลกรรมการกันก่อนในว่า
เออ อืม
เออ สิบบ้านของคณะกรรมการหมู่บ้านเนี่ย มีลูกติดยาเสพติดไหม
ค่ะ
เนี่ยมันก็เริ่มเริ่มต้นดูแลกันจากจากกลุ่มพวกนี้ก่อน
อืม อืม
จากคนร้อยกว่าหลังคาก็ดูแลกันที่สิบกว่าหลังคายี่สิบหลังคาค่อยๆขยายออกไป เรื่อยๆนั่นคือสิ่งหนึ่งที่ที่มันค่อยๆเริ่มได้แล้วทุกวันที่เจ็ดเราจะมีการประชุมเรื่องออมทรัพย์กันนะ
ค่ะ อา
กลายเป็นวันที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้านไปคนก็มาประชุมกันเองไม่ต้องเชิญละ
ไม่ต้องเชิญเลยคนอยากมาเองเลย
ทีนี้กลายเป็นคนคืนละร้อยสองร้อยคนมาประชุมกันเองทีนี้นี่แหละคือสิ่งหนึ่งที่มันเริ่มต้นได้พอมีการประชุมร่วมกันเนี่ยคนมันเริ่มหาทางออก
อืม อืม
เริ่มเอาปัญหาความวิกฤตของชุมชนมาคุยกัน
มาคุยกันแก้ปัญหากันอืม
เอาวิอ่าเอาวิกฤตของยาเสพติดมาคุยกัน
อืม
เอาเอาระบบของชุมชนเนี่ย
ค่ะ
มาบีบกันเอาคุณไม่เลิกขายเราก็ไม่ได้ว่าวันนี้คุณคุณเลิกขายไม่ได้เราก็ไม่ได้ว่าคุณหรอกแต่เราไม่ไปงานคุณไม่ว่าคุณจะทำบุญบ้านงานเป็นงานตายคนเสพเคยมีอยู่สิบแปด
อืม อ๋อ <chuckles>
เหลือห้า
อืมลดลงเนาะอืมเยอะ
ลดลง ทีนี้ เวลาเอาคนเสพมาเนี่ยเราก็เลยเริ่มที่จะ เอ่อถูกปัญหาอีกครั้งหนึ่งเวลาเราเอาคนเสพมาบำบัดในในหมู่บ้านเราเนี่ยนะ
ค่ะ
เราถูกคนในหมู่บ้านมอง ว่าเฮ้ยผู้ใหญ่พามันหมดน้ำยาแล้วแหละมันไม่มีคนจะใช้ละ มันไปเก็บเอาขี้ยามาใช้ อะไรอย่างนี้ซึ่งซึ่งความคิดอย่างเนี้ย
อืม
มันเกิดขึ้นกับคนที่มอง
อืม
แต่คนที่ทำในรูปแบบของของของผมกับคณะกรรมการเนี่ยเราเราปรึกษากันแล้วว่าเราจะทำอย่างเงี้ย
อืม อืม
จะเอาคนพวกนี้มาพลิกให้ได้
อืม
แล้วสุดท้ายเนี่ย พวกเราก็ยิ้มกันอย่างสดชื่นได้ว่าเราสามารถทำให้คนเหล่านี้กลับสู่สังคมได้
อืม
ไม่น้อยกว่าสิบคนในปัจจุบันที่เขาเขาพยายามที่จะเลิกเขาพยายามที่จะปรับปรุงตัวเป็นคนดีแล้วแล้วเราก็ได้บทเรียนจากคนเหล่านี้แหละว่าเรื่องความเป็นจริงแล้วคนที่เสพยาเนี่ยเขาไม่ได้มีใครที่จงใจที่จะใช้ชีวิตกับยาหรอก
อืม แบบนั้นเนาะ
เขาไม่ได้อยากจะเสพเป็นคนเสพยาหรอกแต่สิ่งหนึ่ง
อืม
ตอนช่วงวัยรุ่นของเขาสังคมมันพาไปชีวิต
ค่ะ
ความอยากรู้อยากลองมันพาไปแล้ว
อืม
แล้ววันนี้เขาก็สามารถกลับมาคืนสังคมได้เนี่ย
อืม
เขาก็เลยภาคภูมิใจกับพวกเราแล้วก็เวลาทีนี้พอมันมีอะไรเนี่ยเขาจะช่วยเราเต็มที่เลยว่าเราให้โอกาสเขา
อืม เราก็เรียกว่าเราให้เกียรติเขา ให้เขาเป็นที่ยอมรับกับสังคมกับชุมชนของเราใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ครับ
เขาก็ดีใจยินดีเลยเขาก็จะเลิกไปโดยปริยาย
เขาก็ดีใจ นะฮะ อ่า แล้วคนพวกนี้นอกจากเขาเลิกแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะไปปรับปรุงครอบครัวเขาด้วย
อืม
การดูแลคนที่เสพมาแล้วค้ามาแล้วเนี่ยเขาจะมีวิธีอยู่อย่างหนึ่งเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวเขาที่ใครเลียนแบบไม่ได้
ค่ะ
เขาจะรู้เลยวัยรุ่นคนนี้คนนี้ยังเสพนะยังมีการเสพยังติดนะเขาจะชี้ได้เลยถ้าไม่เชื่อเรียกมาเค้นกันได้เลย
อืม อืม
อย่างเงี้ย
อืม
ทำให้หมู่บ้านเราเนี่ยมีคนช่วยกันสอดส่องดูแลเป็นหมอเพิ่มขึ้นเขากลายมาเป็นหมอประจำบ้านเราหมู่บ้านเราเป็นหมอคอยช่วยกันตรวจตรวจเช็คคนชุมชนเยาวชนในหมู่บ้านว่ายังเสพยาหรือเปล่าพระพุทธเจ้าได้สอนว่าธรรมใดเกิดแต่เหตุก็ต้องดับที่เหตุนั้นเพราะฉะนั้นเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นแนวคิดที่ผมยึดเป็นหลักปฏิบัติในการปกครองที่นี่และก็เช่นกันคนในหมู่บ้านนี้ก็ถ้าเสพยาเสพติดเนี่ยมันมันมันเกี่ยวกับตัวของคนเราไปเสพไปติดมันเองฉะนั้นไปเกี่ยวข้องกับมันเองเพราะฉะนั้นต้องดับเหตุที่คนของเราไม่ใช่คนอื่นมาดับเหตุนั้นๆนะครับ
อืม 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 อืม
ร่วมแจ้งเบาะแสยาเสพติดโทร หนึ่งสามแปดหก ฟรีทั่วประเทศ สำนักงานปปส.มุ่งมั่นแก้ไขขจัดภัยยาเสพติด
ความรู้คู่คุณธรรม โครงการคิดอย่างยั่งยืน โดย กอรมน
ถึงใครๆไม่เคยจะรู้ ไม่เคยดูให้ลึกลงไป แต่ฉันคนหนึ่งที่ยอมเปิดใจ
ผู้ใหญ่ค่ะ เมื่อกี้ติดใจค่ะที่ผู้ใหญ่บอกนะไอ้วันที่เจ็ดที่บอกว่าหมู่บ้านเราเนี่ยมันหมู่เจ็ด
หมดหัวใจ
หมู่บ้านรางอีเมยหมู่เจ็ดใช่ไหมคะ
ครับ
เราก็เรียกคนเนี่ยมา มาประชุมกัน มีคณะกรรมการ มีชาวบ้าน ชาวบ้านมากันเยอะเลย
เอาทั้งเวลาคนที่มารวมกันเนี่ย
ชุดใหญ่เข้าไปช่วยกันคุยนะ
อ่า
สังคมมันก็จะถูกแก้ไขปัญหาของตัวเองไปในตัวเสร็จ
ผมคิดว่าอย่างนั้น ท่านอบตคิดว่า
อ่า
มันมันมีความเบ็ดเสร็จที่จะต้องเอามาแก้มาวิเคราะห์กันนะ
แล้วนอกจากปัญหาไอ้เรื่องที่ว่า
ทางทางคุณ
เออเราวิธีแก้ปัญหาคือว่าเรามีการออมทรัพย์กัน
เขาล่ะ
ครับ
ใช่ไหมคะ มีการเอาเป็นทำเป็นสวัสดิการให้กับคนในชุมชน
ใช่ใช่
แล้วยังมีในเรื่องอื่นๆอีกไหมคะ
ใช่
ที่เราช่วยกันแก้ปัญหาสำหรับชุมชนเนี่ยค่ะ
ปัญหาของชุมชนเนี่ยมันมันมีหลายเรื่องแต่เราแก้กันด้วยด้วยวิธีเช่นเช่นกลุ่มอาชีพเนี่ยวันนี้มีการวางรากฐานมีวางคนรุ่นใหม่ไว้ทำงานต่อเนื่องกันมีการสืบสืบต่อกันเพื่อเพื่อให้งานของเราเดินทางไปเรื่อยๆผมหยุดจากผู้ใหญ่บ้านไม่เป็นไรแต่รุ่นน้องรุ่นเยาวชนยังมี
อ่า อ๋อ ค่ะ
สืบสานงานต่อกันไปเรื่อยๆเพื่อ
อืม
เพื่ออยากให้รักษาสถานภาพของหมู่บ้านนี้ไว้
อืม
เหมือนเหมือนกับทำการแก้ไขยาเสพติดทุกเดือนเรามีประชุมทุกเดือนรักษาสถานภาพตัวเองไว้
อืม อืม
เราไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาเมื่อไหร่เมื่อไหร่เหมือนกัน นะวันนี้ก็ทำงานในหลายๆอย่างรวมกัน
อืม
เป็นโรงเรือนเพาะเห็ด
เยอะเลย
คนบางคน
ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอคะ
ครับ
ต้องมองข้างใน
เป็นเห็ดญี่ปุ่น
มันมีดอก
มีดวงปัญญาซ่อนอยู่ในนั้น
เพิ่งเพิ่งจะเปิดก้อนเชื้อได้สองวันมันแปดดอกกิโลนึง
และสิ่งสิ่งนี้ที่รอมาเนิ่นนา
ดอกใหญ่ แล้วก็ได้ผลมากสำหรับพวกเรา
พอหลังจากที่
น
ออกดอกเก็บดอกไปได้สอง
ว่าสักวัน จะได้เจอ
แหมผู้ใหญ่คะเห็นโครงการแล้วดีเนาะ
ค่ะ
โอ้มีทั้งเห็ดมีทั้งผ้าบาติกสวยๆด้วยอ่ะเออแต่ชอบ
ก็เป็นงานฝีมือของแม่บ้าน
ก็เรียกว่าผู้ใหญ่นะคะ ผู้ใหญ่พสิษฐ์เจริญผลเนี่ยค่ะเป็นผู้ที่วางรากฐานให้กับหมู่บ้านรางอีเมยได้เป็นอย่างดีนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีผู้ใหญ่เนี่ยวันนี้หมู่บ้านรางอีเมยก็คงจะไม่ได้เป็นแบบนี้นะคะ แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแก้ปัญหาสังคม การแก้ปัญหาในเรื่องของเศรษฐกิจ รวมไปถึงคุณภาพชีวิตของทุกๆคนในหมู่บ้านนะคะ ตอนนี้เนี่ยดีขึ้นมากๆเลย พลิกหน้ามือเป็นหลังมือจากเมื่อก่อนมากๆเลยนะคะ แล้วไม่เพียงเท่านี้นะคะ หมู่บ้านนี้ก็ยังสามารถที่จะเป็นต้นแบบที่จะเป็นให้หมู่บ้านอื่นๆเนี่ยเข้ามาเรียนรู้แล้วก็ขยายเครือข่ายไปอีกหลายๆหมู่บ้านในละแวกใกล้เคียงนี้ค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่เองบอกว่ามีความภาคภูมิใจเหลือเกินค่ะ ที่ได้ทำงานมาตลอด สามสิบ กว่าปีที่ผ่านมาค่ะ และนี่แหละค่ะ ผู้ใหญ่พสิษฐ์เจริญผล ผู้ใหญ่บ้านรางอีเมยอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมผู้ใหญ่บ้านของเราปราชญ์เดินดินของเราในวันนี้ค่ะ ผู้ใหญ่คะขอบคุณมากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ ด้วยราชดำรัสของในหลวงแล้วก็เห็นภาพกิจกรรมของท่านที่ทรงงานหนักๆเนี่ยทำให้เราเนี่ย คิดคิดขึ้นมาในใจเลยว่าท่านทรง ปกครองช่วยเหลือคนถึงหกสิบกว่าล้านคนแต่เราคนเพียง สี่ห้าร้อย คนเราจะช่วยเหลือท่านไม่ได้เชียวหรือสิ่งเหล่านี้แหละคือแรงที่บันดาลใจทำให้ผมเนี่ยคิดว่าเราต้องสู้เพื่อพ่อหลวงของเราครับ
เฉลยคำถามสัปดาห์ที่แล้วที่ถามว่า โครงการสร้างคนสร้างครูจัดขึ้นเป็นครั้งที่เท่าไหร่คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อหนึ่งครั้งที่หนึ่งและนี่คือรายชื่อผู้โชคดีทั้งห้าท่านครับ
ช่วง ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรกับ ดี แท็ สนับสนุนโดย ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทางด่วนข้อมูลการเกษตรจากโครงการทำดีทุกวัน ดีแท็
ปราดเปรื่องเรื่องเกษตรในวันนี้นะครับจะพาท่านมาพบกับเกษตรกรดีเด่นแห่งอำเภอสัพพยาจังหวัดชัยนาทนะครับและคนคนนี้นะครับเขามีวิธีการผลิตฮอร์โมนเร่งผลผลิตที่ไม่ธรรมดา เพราะว่าทำมาจากไข่ครับก็เลยเรียกกันว่าซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่ครับ และคนนี้แหละครับพี่คนนี้แหละครับคือเจ้าของสูตรผู้คิดค้นซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่ทนายหนุ่มแห่งจังหวัดชัยนาทครับพี่สมพงษ์วงก่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทีนี้เรามาดูส่วนผสมของซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่นะครับพี่เราต้องใช้อะไรบ้างครับ
ครับ ส่วนผสมวัตถุดิบนี้มีอยู่สิบอย่าง
ครับ สิบอย่าง
ครับไข่ถั่วแดงถั่วงอกนี่กะทิสดนมสดน้ำมะพร้าวแล้วน้ำลูกตาลสุกแล้วนี่ก็เป็นแป้งข้าวหมากนมเปรี้ยววิตามินอีทุกอย่างนี้จะสิบกิโลแต่เว้นเว้นอยู่ที่ว่า
เว้น
ไอ้
แป้งข้าวหมาก
ไอ้แป้งข้าวหมากนี่สองลูกนมเปรี้ยวสองขวดวิตามินอีนี่สามเม็ดครับทุกอย่างนี้จะปั่นให้ละเอียดแล้วก็ทุกอย่างผสมด้วยกันเข้าที่แล้วก็มาหมักอันนี้พอเราหมักได้เจ็ดวันจะมีกลิ่นตุตุ
นม ครับครับ อืม ครับ อืม
คือกลิ่นธรรมชาติของเขาเราไม่ต้องใช้สารเคมีไม่ต้องใช้อันนี้แทนไอ้ปุ๋ยยูเรียได้เลย
อืม อย่าลืมนะครับใครอยากทราบข้อมูลข่าวสารด้านการเกษตรนะครับกดสมัครใช้บริการได้ฟรีที่ดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดทางด่วนข้อมูลการเกษตรนะครับอีกทางเลือกหนึ่งที่เข้าถึงข้อมูลได้ง่ายๆครับง่ายมากๆครับ
มาถึงคำถามประจำสัปดาห์กับดอกจันหนึ่งหกเจ็ดเจ็ดสัปดาห์นี้ถามว่าการทำซุปเปอร์ฮอร์โมนไข่ใช้ส่วนผสมกี่ชนิด หนึ่ง สิบ ชนิด สอง ยี่สิบ ชนิด คุณผู้ชมสามารถค้นหาข้อมูลได้จาก ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม ทราบคำตอบแล้วส่งไปรษณียบัตรมาที่ตู้ปนหนึ่งหนึ่งหกศูนย์รามคำแหงกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่หนึ่ง ผู้โชคดีสิบท่านจะได้รับรางวัลจากโครงการทำดีทุกวัน ดี แท็ก และสำนักงานปปส ดี แท็ก จัดประกวดรางวัลเครือข่ายเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดปีที่สามผู้ที่สนใจสามารถส่งโครงการมาที่ ดับเบิลยู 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 ดอท รักบ้านเกิด ดอท คอม จนถึงวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมนี้
แม่เห็นเนี่ยมะม่วงอยู่หลังผู้ใหญ่นานแล้ว
ได้เลย
นานแล้วเนี่ย
นะครับ
โอ้โหมันสวยมากเลยแต่มันยังกินไม่ได้
อืม นะ <laughs>
มันยังกินไม่ได้นะคะ แหมไม่งั้นเราก็เสร็จเราแล้วมั้งเนี่ยเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกนะพี่นะพี่ทำผู้ใหญ่พี่เป็นผู้ใหญ่บ้านพี่ยังมีโครงการอะไรอีกมากมายที่พี่ไปส่งเสริมให้ชาวบ้านทำอีกใช่ไหมแก้ปัญหาสังคมได้อีกเยอะ
ก็ ยังมีอีกเยอะนะครับปัญหาที่ต้องแก้อีกมากมายในหมู่บ้านนี้ครับ
ไป เรากินน้ำก่อนพี่ปะหิวน้ำ แหมน่าภูมิใจนะผู้ใหญ่เนอะทำมาจนถึงขั้นนี้เนาะ
อันนี้วันนี้ถามว่า
สามสมัย
ความรู้สึกอะ มันไม่ได้